เขาเรียกว่าขบวนขันหมากเศรษฐีนะคะ เดินทางมาแบบยาวมากเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ เข้าคู่แบบยาวๆเลยนะคะ เมื่อนายพิธีโหต้องหิ้วนะคะ อ่ารอสักครู่ค่ะ
ครับมองกล้องนะครับ มองกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เริ่มกำลังสวด ค่ะเรียบร้อย ตอนนี้นะคะเราจะถือฤกษ์นะคะ เดินทางไปบ้านเจ้าสาวเลยนะคะ ซึ่งบ้านเจ้าสาว โอ้ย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 
ได้ไหมให้เจ้าบ่าวยืนคืนวางวางคนนี้แล้วให้เจ้าบ่าว ได้ไหม ได้ไหม คุณวาง อ่า โอเคไหม โอเคโอเค คิดยังไงอ่ะ ได้เลย สองข้างมือหน่อยข้างข้างเออ เออ ไปแล้วก็เอาของให้หวานเผยไปเลย
ค่ะป้าโปรยไปยิ้มไปนะคะ เห็นไหมคะท่านเศรษฐีที่อยู่ข้างล่างนะคะ มีความอิจฉาระดับสิบนะคะ บ้านนี้เขาเป็นเศรษฐีค่ะ มือเศรษฐีโปรยลงไปนะคะ ก็จะร่ำรวยเงินทองเช่นกันค่ะลำดับถัดไปขออนุญาตเป็นคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งบ้านเจ้าสาวของเราค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อปัญญานะคะ และคุณแม่สุกัญญานั่นเองค่ะเรียนเชิญค่ะ พ่อจ๋ายิ้มเยอะๆนะคะ วันนี้ค่ะ ขอให้ลูกร่ำรวยนะคะ มีความสุขค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เหมือนดอกดาวเรืองที่โปรยลงไปค่ะ มีความรักเหมือนดอกรักนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับ คุณท่านทั้งแปดนะคะ ที่โปรยอวยพรค่ะ ให้คู่บ่าวสาวนั้นมีความสุขและ